ในวันที่โลหิตสูบฉีดครับนอกจากอากาศ สี่สิบสอง องศาที่บ้านเราแล้ว ก็มีเกมที่ดุเดือดเลือดพล่านเกินฝีมือ ต้องบอกว่ามันเลือดพล่านเกินฝีมือที่แอนฟิลด์ครับเราก็จะมาพูดถึงเกมลิเวอร์พูลกันหน่อยในสไตล์ของตามหงส์ลงสนามแบบนี้กับบีแหลมสิงห์นี่แหละครับ
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย รถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ tv ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกผิดทิศเอ้ย
เมื่อคืนความคลาสสิก ต้องบอกอันนี้เลยว่าแฟนบอล Nottingham Forest เนี่ยได้ทวิตบอกไว้แล้วว่าจะมีป้ายความยาวขนาดนี้อย่างนี้ มายังสนามแอนฟิลด์เพื่อที่จะ respect เก้าสิบเจ็ด คนครับ เก้าสิบเจ็ด ชีวิต นะที่สูญเสียในเหตุการณ์ฮิลส์โบโรผมขออนุญาตทุกท่านเล่าสั้นๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ฮิลส์โบโรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปี แปดเก้า หลายท่านอาจจะเกิดแล้วหลายท่านโตแล้วหลายท่านอาจจะยังไม่ได้ดูบอลหลังหลายท่านอาจจะ ยังไม่เกิด ยังไม่เกิด นะ ตัวผมเนี่ยอายุได้ สิบสามขวบครับตอนนั้นอายุได้สิบสามปีแล้วก็ดูฟุตบอลแล้วนะดูฟุตบอลตั้งแต่ หกเจ็ด ขวบแล้วก็บ้าบอลตั้งแต่เก้าขวบนะครับสิบสามปีวันนั้นเนี่ยมีการถ่ายทอดสดมายังเมืองไทยแล้วเตะไปได้ไม่ถึงสิบนาที เจ็ดแปด นาทีฮะการแข่งขันต้องยุติลงคุณธราวุฒินพจินดาเป็นผู้บรรยายนะฮะพี่น้องหนูผู้ลงรับเหมือนกัน ถ่ายทอดสดมาแล้วก็การแข่งขันต้องตัดไปเลย เนื่องจากว่าฟุตบอลเนี่ยเตะต่อไม่ได้รายงานตอนนั้นคืออัฒจันทร์ถล่มแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อัฒจันทร์อยู่เหมือนเดิมแต่เป็นคนที่ แออัดยัดทนานกันเข้ามาจนเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญของวงการฟุตบอลมีการเปลี่ยนแปลงจากวันนั้นถึงวันนี้ก็คืออัฒจันทร์จากที่ยืนได้ก็เป็นอัฒจันทร์นั่งทั้งหมดก็จากเหตุการณ์ฮิลส์โบโรผมขออนุญาตเล่าสั้นๆแค่นี้พอนะสำหรับเหตุการณ์ฮิลส์โบโรเพราะเชื่อว่าทุกท่านคงจะรับทราบและยิ่งถ้าเกิดเป็นแฟนรายการผมเนี่ยยิ่งจะทราบเยอะเลยเพราะว่าเรื่องฮิลส์โบโรกับผมผมได้เขียนผมได้บอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้มาโดยตลอดเพราะฉะนั้นการได้เห็นแฟนฟุตบอลของ Nottingham Forest ทำเมื่อคืนนี้เนี่ยนี่มันคือภาพที่น่าประทับใจอย่างที่สุดแล้วครับน่าประทับใจมากในการทำเพื่อเพื่อให้กับแฟนฟุตบอลลิเวอร์พูลแบบนี้นะฮะป้ายแบบนี้แฟนบอลบางทีมทุกวันนี้ยังร้องเพลงด่าอยู่เลยคนไม่มีคลาส คนที่ว่าคนตายเนี่ยถ้าว่าคุณเหมือนกับ ไปทำร้ายผู้ที่เสียชีวิตนะครับคนพวกนั้นเนี่ยต้องบอกว่า เลวยิ่งกว่าเลวนะครับ บางคนชอบไปเปรียบเทียบว่าเลวยิ่งกว่าสัตว์ไม่นะ สัตว์บางตัวมันมันรู้นะนะฮะเพราะเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่ขอนำมาเปรียบเทียบแบบนั้นนะครับอันนี้คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลทีนี้ข้อหนึ่งก็คือจากรูปเกมเมื่อคืนนี้ สิ่งหนึ่งที่เราเราได้เห็นนะครับก็คือการสู้ก่อนของ Nottingham Forest การสู้ของ Nottingham Forest เนี่ยโอ้มาเนี่ยแกทุ่มไกลในสไตล์ของลอรี่ดีแลบนะฮะหลายคนอาจจะไม่ได้เคยเห็นในสไตล์การเล่นแบบทุ่มยาวแล้วก็ทุ่มเข้าใส่แบบนี้แต่การเล่นของ Nottingham Forest เนี่ยมันคือสไตล์ที่ลอรี่ดีแลบเคยสร้างชื่อนะฮะ <laughs> มาอย่างยาวนานไม่ว่าแกจะเล่นอยู่กับทีมไหนก็ตามนะครับสิ่งหนึ่งที่ที่ลิเวอร์พูลต้องต้องเผชิญแล้วก็แก้ไขวิกฤตจากเมื่อคืนนี้นั่นก็คือการได้ประตูจากลูก set play หรือว่า set piece นะฮะทั้งสามประตูที่ลิเวอร์พูลได้มาจากการลูกตั้งเตะหมดเลย แล้วก็สถิติการได้ประตูจากลูกนิ่งลูกตั้งเข้าไปเนี่ยยังคงดีที่สุดนะครับต้องขอขอบคุณด้วยไอ้ลูกสุดท้ายที่ดึงซาร่าไว้ครับ
ครับแต่ว่า ตัวหลักก็ ไม่ได้ออกสตาร์ทนะครับ ที่น่าสนใจคือ
จะดึงไว้ทำไมฮะสุดท้ายซาร่าก็เลยไม่งั้นซาร่ารับหน้าไปแล้วครับลูกนั้น
บทบาทของอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับที่นัดที่แล้วนะครับเล่นเป็น
<laughs> ดึงซาร่าไว้
แบ็กกึ่งมิดฟิลด์ครับแล้ว
ซาร่าก็เลย
ถือว่าได้ผลดีเลย
ซัดเข้านะครับคือในเกมนี้ลิเวอร์พูลเจอกับการ โดนบล็อกต่ำและทำให้การเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายเนี่ยมันมีปัญหานะครับดังนั้น พอเมื่อเมื่อคุณโดนโดนวิธีการบล็อกแบบนี้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้เล่นลูก open play นะฮะ มันก็จะมีปัญหาทีนี้ก็พอได้เล่น set play เอออันนี้แหละมันต้องทำให้ได้และเฉียบคมลิเวอร์พูลทำได้นะครับ ประเด็นอีกข้อหนึ่งที่ผมอยากให้จับตาก็คือตำแหน่งการเล่นของดิโอโก้โชต้านะครับดิโอโก้โชต้าเป็นคนที่ถ้าท่านได้ ติดตามผมเนี่ยผมหวังไว้กับโชต้าไว้เยอะในฤดูกาลนี้เพราะว่าการจากไปของซาดิโอมาเน่ที่ย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย ทีมของเยอร์เกนคล็อปต้องปรับเยอะนะครับปรับเยอะจากเดิมเนี่ยสามประสานหินเหล็กไฟนะครับมาเน่ฟิมิโนซาร่า ทำไปทำมาเมื่อมาเน่ไม่อยู่เนี่ย แล้วคนที่จะต้องเล่นตรงนี้เลยเนี่ยที่ผมมองไว้หมุดแรกเลยก็คือโชต้าผมมองไว้มากกว่าทาง ดีอาร์สกับ ผู้มาใหม่อย่างนูนเยสด้วยซ้ำแต่ข้อหนึ่งณเวลานั้นที่มองเนี่ยผมมองว่าโชต้าจะได้เข้ามาเล่นแนบเป็นตัวกลาง
ต้องถามหาคำตอบในการ
แล้วก็ให้ดีอาร์สอยู่ข้าง
แก้เกมนะฟอเรสต้องหัน
เพราะ ร่างกายของฟิมิโน่ไม่ดี
เกม อ่าดูว่า
และปรากฏว่าโชต้าโชคร้าย
มา
บาดเจ็บสองทีหนักเลยในฤดูกาลนี้ไอ้ช่วงนี้ก่อนที่เขาจะจะเจ็บไอ้รอบสองช่วงนั้นกลับมาแล้วเล่นดีมากนะครับเป็นคนที่ที่เหมาะมากแล้วไปเดินไปเจ็บในช่วง
โอ้แล้วดู
ทดเวลาบาดเจ็บกว่านั้นซึ่งโหเสียดายนะครับ
เป็นใครครับ โท
แล้วฟิมิโน่เองก็พึ่งไม่ได้ปีนี้เป็นปีสุดท้ายของเขาแล้วกลายเป็นว่าเจ็บบ่อย
มีโก้วิลเลียมส์ครับซึ่งก็
เจ็บบ่อยคนที่โชคร้ายที่สุดคือโมฮัมเหม็ดซาร่าถูกจับตามองเรื่องการต่อสัญญา
liverpool แต่วงนี้ ให้แล้ว
ต่อสัญญาผิดตัวไหมอย่างไรอะไรอย่างนี้
ไปหลุด
ไม่รู้แต่ที่แน่ๆซาร่าจะต้องเล่นกับใครก็ไม่รู้
ลิเวอร์พูลเนี่ย กองกันไปข้างหน้าแล้ว
เดี๋ยวสลับไปคนโน้นลงมาเดี๋ยวสลับไปคนนี้ลงมาอยู่ตลอดเวลาครับ
บีบโรนี่แต่ว่าปรากฏว่ากลายเป็น
แผนการเล่นเปลี่ยน
แค่
ทำให้ซาร่ามีปัญหาตั้งแต่ต้นฤดูกาล
ที่มาได้เนี่ยให้ ทางกิฟสันครับไหลมาแล้ว
และตอนนี้เริ่มกลับมายิงประตูได้ส่วนหนึ่งก็คือ
โดนฉลับด้วยครับเลยทำให้
ลิเวอร์พูลกลับมาเล่นในสูตรที่เสถียร
เสียเลยครับจะทิ้งตัวไปอีกมุม
และ คนที่เล่นกองหน้ามีความยืดหยุ่นหนึ่งในนั้นก็คือผู้มาใหม่เมื่อกลางปีอย่างโคดี้กักโบ
ไม่ทันครับ โซเลสก็แก้ คืนเร็วนะครับ
เล่นดีขึ้นข้อหนึ่งอย่างที่คิดนะฮะว่าเมื่อเราเห็นวิธีการ
ยังคงที่จะเล่นตามที่วางแผน
วิธีการของลิเวอร์พูลเป็นแบบนี้แล้ว
โลซันจะเปิดครับ
กักโปเนี่ย
เปิดมา
ลงมา
เป็นโจต้าพักหัวสวัสดโอ้โหขึ้นนำ
อยู่ตรงกลาง หรือสลับ
ก็ไม่ล้ำหน้าแล้วครับ
เล่นซ้ายกับโชต้าแล้วก็ซาร่าเนี่ยความสมดุลเนี่ยมันมีกว่ามากกว่านูนเยส
สองประตูหนึ่งของลิเวอร์พูลที่ โจต้าลุ้นแฮตทริกไปด้วยครับโอ้โหนี่ไม่รู้
เนื่องจากว่าทั้งสองคนเนี่ย
ไม่ฉลองประตูนี่
ทั้งโชต้า
ยังไม่แน่ใจตำแหน่งตัวเองหรือเปล่านะครับโจต้า
ซึ่งอยู่กับลิเวอร์พูลมาสองปีกว่าแล้วเนี่ยนะครับแล้วกักโบมีวิธีการเดียวกันก็คือเล่นบอล
เป็นลูกนิ่งอีกแล้วครับ โอ้โหเหลือๆเลย
ยังมีหันหลังมา
โอ้โหฟอเรส
หันหลังแล้วพลิกนะครับ
พลาดในการคุมตัวเลยนะครับ
แต่ว่า ทางนูเนสเนี่ยแกจะพุ่งไปข้างหน้าซึ่งก็เป็นข้อดีคนละแบบอยู่แล้วนะครับข้อดีคนละแบบ
เออวิ่งมาตัวเปล่าเลยครับแล้วพักอก
แต่ชั่วโมงนี้ด้วยวิธีที่ลิเวอร์พูลมันต้องต้องใช้
แทนที่จะพักหน้าขาอีกต่อแล้วตวัดยิงแบบ
กฎแรงดึงดูดใช้แม่เหล็กเนี่ยจูนให้ตัวเนี่ยมันอยู่ใกล้กันเนี่ยนะครับ
มีเวลาแต่ง ของโจต้าโอ้
เหตุผลแบบนี้แหละที่ก็เลยทำให้ทั้ง
ในกรอบเขตโทษเนี่ย
ตัวของ
ไม่หันมองกรอบประตูเลยด้วยครับแต่ว่า
กักโป โชต้าแล้วซาร่าควรที่ได้ออกสตาร์ทก่อนไม่ใช่ว่าดีกว่านูนเยสหรือว่าดีกว่าดีอาร์สดีอาร์สกำลังจะกลับมาเป็นตัวเลือกนะฮะเพิ่งซ้อมแบบ
เฉียบคมครับ เข้ามุมดิก
full frame เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
ถึงกลายมาที่สอง
ได้ลงเคาะสนิมในเกมเจอลีดตอนนั้นถือว่าให้ลงไปเคาะสนิมนะครับแล้วก็เกมล่าสุดก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ได้ลงมานะครับ อีกข้อหนึ่งที่ที่ผมมองก็คือซาร่า
เสมอได้เป็นหน
ยังคงเป็นที่พึ่งแล้วก็ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องไม่ว่าสถานการณ์ทีมจะเป็นอย่างไร
แล้ว ลิเวอร์พูลนี่ ต้องบอกว่า
เมื่อเราเทียบกับผู้เล่นที่เป็นตำแหน่งปีกแล้วยิงได้ขนาดนี้เนี่ยซาร่าถือว่า
ลูกทุ่มอีกแล้ว
ก็คุ้มทุนนะฮะคุ้มทุนคุ้มทุนที่สร้างมานะฮะเมื่อคืนซาร่าเนี่ย
ฟานได กลายเป็นเข้า
ทำสถิติเป็นคนที่ยิงประตูได้หนึ่งร้อยแปดสิบสามประตูนะครับเท่ากับ The God Robbie Fowler คือซาร่าเนี่ยเล่นไปสองร้อยเก้าสิบแปดฟาวเลอร์เล่นไปสามร้อยหกสิบเก้าซาร่าเล่นน้อยกว่าถึงเจ็ดสิบเอ็ดนัดนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดนัด เพราะนั้นแล้ว มีโอกาสขึ้นมาอยู่ที่ห้าด้วยเพราะว่าตามหลังสตีเวนเจอราร์ดอยู่เพียงแค่สามประตูเท่านั้นนะครับสามประตูนี่คือซาร่า
ประตูขึ้นนำอีกครั้งของเจ้าถิ่นนะครับ โตต้ากับเรนานโรนี่ เปิดไปขึ้นมากลางยิงโอ้โห
สถิติต่อเนื่องนะครับแล้วแล้วเมื่อทีม
โดยซาร่าครับ
เมื่อทีม
โอ้ถ้าไปล้ำหน้าก็
อยู่ในใน
ที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้ง
คือได้เล่นกันบ่อยครั้งขึ้นเนี่ย
ลูกเซตพีทั้งนั้นเลยครับเนี่ยเนี่ยทีเด็ดครับของลิเวอร์พูลครับ
มันก็ มีโอกาส ในการที่จะปรับจูนเข้ากันซาร่าถือว่าเหลือแค่คนเดียวแล้วนะฮะจาก
โอ้โห เป็นแอสซิสต์ของ
ชุดเดิมหินเหล็กไฟ ที่มีอยู่ก็เรียกฟอร์มวงใหม่มาเป็นเดอะซันแล้วล่ะครับงานนี้ของจริงเลยส่วนเดียโก้โชต้าเนี่ยไม่ได้ยิงมาสามร้อย
เลซาน่าลูกอีกลูกนึงครับ มาจะอยู่ใน
เจ็ดสิบสองวัน
ลายจะลายยากนะครับ
ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้านะ
ตัวที่ ขาวพ้นลงมาอยู่คนหนึ่ง
โชต้าไม่ยิงมาสามร้อยเจ็ดสิบสอง
นี่
ไม่ยิงมาขนาดนี้แล้ว
โดนทั้งน้อยเลยฟรอยเลอร์แต่ว่าล็อกไม่อยู่ครับ
ปรากฏว่า หกวันหลังเนี่ยโชต้าซัดไปสี่นะฮะซัดไปสี่เพราะฉะนั้น
ขนาดแทบโดนกอดไว้ครับ
ช่วงเวลาที่เขาไม่ยิงเนี่ย
ยังแต่งตัวแล้ว จิ้มได้ครับบนเสาเข้าเลย
เขามีถึงสิบสองแอสซิสต์นะสิบสอง แอสซิสต์ของโชต้าเนี่ยส่งให้
โอ้โหยิงในบ้าน
ทาง
เกมติดในทุกรายการครับ
ซาร่าเนี่ยเจ็ดลูกด้วยกัน และเมื่อคืนเยอร์เกนคล็อปเท่ไปเลย นะกับการที่ว่าคุมทีมแล้วชนะในฟุตบอลลีกที่แอนฟิลด์ครบหนึ่งร้อยเกมเร็วที่สุดเป็นลำดับที่สามเป็นรองแค่สุดยอดปรมาจารย์อยู่แล้วก็คือบ๊อบเพสลีย์กับบิลแชงคลีย์นะครับ ข้อหนึ่งที่เราเห็นเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลก็ เล่นในสไตล์ที่ที่หลังเหมือนเล่น พอพอจังหวะปุ๊บก็ยืนสามแล้วก็ครอปที่บอกครับว่าเหมือนให้เทรนต์มาเล่นแบบ double six นะครับ double six หรือ invert back นั่นแหละครับครอปแกแกก็แกล้งเรียก double six ไปงั้น คือก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็คือเล่นหลังสามแบบเนี้ย ถอนเวลาที่เวลาที่เซตบอลนะก็คือถอนฟาบิโญลงมาแล้วก็คู่กับไดกับทางมาทิปนะเมื่อก่อนนี้ หรือว่าโจโกเมสแล้วแต่แล้วเทรนต์กับทางร็อบโบเนี่ยขยับขึ้นไปเล่นด้านข้างแบบ เต็มตัว แต่ในยุคปัจจุบันนี้เปลี่ยน ร็อบโบจะแนบเข้าใน มายืนกับสามเซนเตอร์ ซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆกับที่อาร์เซนอลแล้วก็ แมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นนะครับแต่รายละเอียดเนี่ยแตกต่าง รายละเอียดแตกต่างเดี๋ยวจะแตกต่างยังไงผมจะทำคลิปแยกให้ดูเพราะสามทีมนี้นี่มีความแตกต่าง สั้นๆก่อนเลยลิเวอร์พูลแบ็คขวาขึ้นไปเล่น invert back หรือ invert full back หรือ double six แล้วแต่ อาร์เซนอลใช้แบ็คซ้ายเล่น แบ็คซ้ายขยับเข้ามาเล่นนะครับ เป็น invert back แล้วก็โลส่วนลิเวอร์พูลใช้แบ็คขวานะก็โลส่วนแมนซิตี้ ใช้แบ็คขวาโลครับไอใช้แบ็คขวาเนี่ยไปเล่น แล้วก็สามคนไม่โลแล้วครับ มายืนเป็น ซี บี ทั้งสามตัวแต่ที่สำคัญก็คือไอเกมล่าสุดช่วงหลังไม่ต้องบอกเกมแล้วต้องบอกว่าเดือนล่าสุด ใช้จอห์นสโตนซึ่งเป็น ตำแหน่งคือเซนเตอร์แบ็กตัวจริงแท้ๆเนี่ย มายืนเป็น invert แล้วกลายเป็นอะไรนะ กลายเป็นคนที่ยืนเป็นตัวเหมือนเป็น stopper ในเกมรับซึ่งแน่นมากไม่ได้ขึ้นมาบิวเต็มตัวแต่เหมือนจะขึ้นมามาช่วยตันตั้งแต่ตรงกลาง ในตั้งแต่พื้นที่ตรงกลางเลยไม่ต้องให้มาตันในตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กแต่เอาเซนเตอร์แบ็กเนี่ยขึ้นไปตันในตำแหน่งของมิดฟิลด์ นี่คือแผนต่างๆนะครับ ถ้าเราเห็นแล้ว การเล่นกับทีมท้ายตารางเล่นยาก อาร์เซนอลนี่แสดงให้เห็นแล้วว่าขนาดทีมจ่าฝูงเนี่ยเจอกับทีมบ๊วยเนี่ยมันยากเสมอเวลาเจอกับทีมพวกนี้แต่เซาแธมป์ตันเองก็เป็นทีมแรกด้วยนะครับที่สามารถยิงทีมจ่าฝูงได้ถึงสามลูกในช่วงเวลาที่พวกเขาเป็นทีมบ๊วยนี่ทีมแรกในประวัติศาสตร์เลยนะปกติทีมบ๊วยเนี่ยไม่เคยยิงทีมทีมจ่าฝูงได้ได้มากถึงสามประตูเนี่ยก็โดนมาแล้วนะครับในปีที่เห็นความพลิกผันแบบนี้เพราะฉะนั้น การเอาตัวรอดสำคัญมากการชนะสองทีมที่กระหายแต้มสุดๆไปเลยและกำลังหนีตายอย่างลีดส์แล้วก็ฟอเรสต์บวกมาเป็นหกคะแนนเนี่ยผมถือว่าไม่มีอะไรที่จะต้องโทษนักเตะไม่มีอะไรที่ต้องโทษผู้จัดการทีม ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องหาแพะรับบาปถือว่าลิเวอร์พูลกลับมาได้เพราะก่อนหน้านี้กว่าสี่สิบวันเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับ จนกระทั่ง เสมอทั้งเชลซีในเกมใหญ่นะเสมอเชลซีเสมออาร์เซนอลแล้วก็ชนะลีดส์ได้ชนะฟอเรสต์ได้เท่านี้ก็ ก็ควรจะพอใจนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี